คลิปวิดีโอนี้จะแสดงวิธีการแทรกคลิปวิดีโอจากเว็บไซต์ youtube มาไว้ใน Facebook เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชมคลิปวิดีโอที่เราต้องการที่จะแบ่งปัน ให้เราเปิดไปที่เว็บไซต์ youtube คัดลอก ยู อาร์ แอล ของคลิปวิดีโอที่เราต้องการ แล้วกลับมาที่ Facebook ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ให้คุณคลิกเข้าไป คลิกไปที่ไอคอนลิงก์ในช่อง ยู อาร์ แอล ให้คุณคลิกเข้าไป แล้วคลิกขวา เลือกเพจ แล้วคลิกแนบ จากนั้นให้คุณป้อนข้อความที่คุณต้องการลงไปแล้วคลิกไปที่แบ่งปัน เพื่อทำการโพสต์ข้อความ จากนั้นให้คลิกปุ่มดำเนินการต่อ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะแทรกคลิปวิดีโอจากเว็บไซต์ youtube เข้ามาไว้ใน Facebook เป็นการแบ่งปันวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ชมกันหากเราต้องการทดสอบดูคลิปวิดีโอเราก็คลิกไปที่ปุ่ม Play วิดีโอก็จะถูกแสดง หากเราต้องการหยุดให้คลิกไปที่ปุ่ม Pause จบวิธีการแทรกคลิปวิดีโอจากเว็บไซต์ youtube เข้ามาไว้ใน Facebook